สวัสดีครับวันเสาร์อีกแล้วนะครับพบกับรายการเปิดกลุ่มมวยไชยาเช่นเคย สมัยก่อนเนี่ยท่านปรมาจารย์เขตศรีอภัยท่านเล่าว่า ท่านปรมาจารย์กิมเสงทวีสิทธิ์นะครับ มีเรื่องไม่เข้าใจกับเพื่อนร่วมงาน เพื่อนร่วมงานวิ่งไล่ชกท่านปรมาจารย์กิมเสงไม่สู้วิ่งหนีวิ่งหนีวิ่งหนีรอบโต๊ะเลย เพื่อนก็วิ่งไล่ชกไล่ชก <laughs> ท่านปรมาจารย์ก็ถามบอกว่า แล้วทำไมครูไม่ไม่สู้เขาล่ะ ท่านก็บอกว่า ทำเขาได้ยังไงเขาไม่เป็น อ่าท่านพูดดีนะครับทำเขาได้ไงเขาไม่เป็นก็แสดงว่าวิชามวยเนี่ยพออยู่กับผู้ใดแล้วเนี่ยจิตใจจะสงบระงับเป็นคนดีมีความรู้สึกที่ เมตตาสงสารผู้อื่นถ้าท่านปรมาจารย์กิมเสงถ้าขยับเพียงนิดเดียวเพื่อนท่านเนี่ยต้อง มีอันเป็นแน่นอนนะครับ ครับเดี๋ยวเราจะมาฝึกการป้องกันตัวด้วย ป้องกันตัวเวลาเข้ามาศอกศอกเหวี่ยงนะฮะเอาศอกเหวี่ยงก่อนป้องกันตัวด้วยหมัดนะฮะป้องกันตัวด้วยเข่าแล้วก็ป้องกันตัวด้วย ศอกทัดมาลาศอกจูบศอกแล้วก็เหวี่ยงศอก เข้าไปศอกปั๊บป้องกันตัวด้วยหมัดศอกปั๊บ ปังเห็นไหมฮะให้ฝึกสองข้างนะครับ ศอกเปิดเวลาเปิดให้เปิดลึกๆถ้าเราเปิดไม่ลึกศอกมันจะจามลงมานะฮะมันจะจามให้เราเจ็บแขนแล้วหมัดที่งัดจะงัดไม่ถึงนะครับอ่าพลิก อ่าอ่าทางฝั่งซ้ายศอกปั้งศอกเหวี่ยงก่อนนะครับศอก ยัดขึ้นไปนะศอกยาวกว่าเข่าง่ายๆนะฮะ อ้าวศอก ยัดเข่าเข้าไปนะฮะ อ่าบอสเหวี่ยงศอก สืบทัดมาลาเข้าไปสืบทัดมาลาเข้าไปนี่นะฮะ อ่าพลิกเหลี่ยมพลิก หัดช้าๆกันนะครับอ้าวศอก สืบเข้าไปทัดมาลาทัดมาลาจะงัดขึ้นไปนะศอกเวียงจะเปิดข้างล่างถ้าเวลางัดเข้าไปเลยนะครับ อ้าวศอกเวียงศอกปั๊บเข้าไป ป้องกันตัวด้วย เหวี่ยงศอก ฝังขึ้นไปแล้วจะมาฝึกเล่นเป้าให้ให้มันคล่องขึ้นไปอีกก็จะเพิ่มเติมนิดหน่อยนะครับ ปัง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 อ่าอันนี้นะฮะชุดที่หนึ่งชุดที่สองนะฮะอ่ามาดูแรงๆกันนะครับ ทิ่ม ก้าวเหวี่ยงสั้นยัดเข่าหลังเหวี่ยงแข้งหลังฟาดสันแขนเห็นไหมฮะ อ่าชุดที่สามนะครับปังปังก้าวจูบศอกก้าวทัดมาลายัดเข่าหลังเหวี่ยงแข้งหลังสับสันแขนอ่าให้เราเล่นอย่างนี้ จนคล่อง จากนั้นเราก็ไปเล่นกับคู่หรือไปเล่นลูกไม้ต่างๆได้นะครับลูกไม้แก้ศอกลูกแรกก็คือหักศรทศกัณฐ์ลูกที่สองก็คือ ขุนศึกตีทวน มือหนึ่งจะจับที่ข้อมืออีกมือหนึ่งจะตบที่ศอกเห็นไหมฮะ จังหวะนั้นถอนขาหมุนเปิ๊บลงไป เขาจะลงไปด้วยแรงเขาเอง ลูกนี้อันตรายนะครับถึงขนาดหัวไหล่หลุดเลยนะครับข้อแขนข้ออะไรนี่หลุดลั่นกันไปเลย ฮึบ เห็นไหมฮะลูกนี้ เราถอนขาเพื่อหนี จดมวยนะฮะ มือเปิดเลยจดมวยเขาให้เขาศอก มือเปิดเลยนะครับ พอเข้าได้ทีเข้ามาศอกปั๊บให้เราตบตบต้นแขน อ่าพอตบปั๊บเนี่ยเขาจะหมุนแล้วงัดเข้าไปด้วยแข้งปังเข้าไปลูกนี้นะครับอ่าดูอย่างเร็วๆอีกทีนะครับ อย่าไปตบปลายศอกนะครับตบไปที่ต้นแขนนะครับ แล้วฉากหลบนิดนึงนะครับปั๊บปัง เห็นไหมฮะลูกนี้ ก็ชะกันทีเดียวละลูกนี้ ครับวิชามวยไทยแท้ๆเนี่ยนะฮะเรียนไม่มีวันจบ ท่านปรมาจารย์ท่านบอกว่าใครบอกจบนั่นมันโม้เพราะมวยไทยเป็นศาสตร์เป็นศาสตร์เหมือนตัวเลขอ่ะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดคุณนับไปเถอะนับไปได้เรื่อยๆนับไปจนตายยังมีเลขต่อนะฮะแต่หลักๆจะมีหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์ เอามาต่อกันมาอะไรวนไปวนมาได้อยู่อย่างนั้นนะฮะมวยไทยจะเหมือนกับ อะไรที่ไม่มีวันจบหรือเป็นศาสตร์ที่ต่อได้ตลอดเวลานะครับแต่ขอให้มี ลำต้นหรือแก่นของมัน ที่ถูกต้องนั่นเอง แล้วก็ใครสนใจนะครับก็ตามไปเรียนที่บ้านช่างไทยนะฮะเอกมัยซอยสิบแยกสอง หรือว่าโรงพยาบาลพญาไทศรีราชาก็ได้ถ้าเผื่อท่านอยู่แถวนั้นนะครับ แล้วก็ท้ายที่สุดนี้ทางรายการเปิดกลุ่มมวยไชยาก็ต้องขอขอบพระคุณทางโรงพยาบาลพญาไทศรีราชาเป็นอย่างมากที่ให้การสนับสนุนรายการดีๆอย่างนี้เป็นอย่างดีนะครับเจอกันเสาร์หน้าครับ